สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอชาใบหม่อนบำรุงสายตานะคะ ชาใบหม่อนบำรุงสายตานี้ก็จะประกอบด้วย ใบหม่อนนะคะ ใบหม่อนที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมไว้ก็คือ ถ้าเป็นใบเล็กนี่ก็ใช้ประมาณ สิบห้าใบนะคะ แต่ถ้าเป็นใบใบใหญ่ลักษณะนี้นะคะ เพราะแต่ละพื้นที่ก็จะมี ใบหม่อนที่ แตกต่างกันไปนะคะ ลักษณะนี้ใบใหญ่นะคะ ใช้ประมาณห้าใบ เสร็จแล้วร้อยก็เตรียมมะนาวนะคะ ใช้ใบหม่อน ต้มน้ำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ชาตัวนี้เพื่อมาบำรุงสายตา สูตรนี้เพื่อนๆลองเอาไป ใช้ดูนะคะ ประมาณสัก สี่ห้า วัน เราก็จะรู้สึกว่าสายตาเราดีขึ้นนะคะ สูตรนี้ก็ได้จากเพื่อนที่เขาบอกมาที่เขาทำเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะ ใช้ดีค่ะ ทดลองใช้แล้วรู้สึกว่าตาสว่างขึ้น ตาใส ตามองเห็นชัดนะคะ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบอันมีใบหม่อนนะคะ แล้วก็มะนาว แล้วก็น้ำสำหรับต้มนะคะ ก็จะใช้ปริมาณถ้าเป็นใบขนาดเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็จะใช้ประมาณ แบบนี้นะคะ สิบห้าใบ แต่ถ้าเป็นใบใหญ่แบบนี้นะคะ ขนาดขนาดใหญ่ๆ เพราะว่า แต่ละ คนเขาก็จะมีใบหม่อนที่มี ลักษณะที่ไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเป็นใบใหญ่ๆนี้เราก็ใช้ประมาณสัก ห้าใบนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา แนะนำสูตรตัวนี้นะคะ ใบหม่อน ชาใบหม่อนกับ ต้มกับน้ำมะนาวนะคะ ช่วยบำรุงสายตาตัวนี้เป็นสูตร สมุนไพรนะคะ ใช้ได้ดีมากเลย เพราะว่าทดลองใช้แล้วมีความรู้สึกว่า สายตาดีขึ้นนะคะ จากที่เป็นฝ้า มองไม่ค่อยชัดนะคะ งั้นเรามาลองสูตรนี้ดูนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ สูตรนี้ บำรุงสายตาดูนะคะ นี้นะคะหลังจากที่เราเตรียมใบหม่อน ไปต้มน้ำร้อนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็จะได้ น้ำชาใบหม่อนมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เตรียมมะนาวประมาณ ครึ่งซีกนะคะ ครึ่งซีกในลักษณะนี้ แล้วก็ บีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาอ่าชามะนาว อาชามะนาวใบหม่อนนะคะ ดื่มเพื่อบำรุงสายตา ประมาณคือ วันละสองครั้งก็ได้นะคะ เช้าเย็นนะคะ ประมาณสัก สี่ห้าวัน เราก็จะรู้สึกว่าสายตาเรามองชัดขึ้น อ่านี่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตานะคะ ลองเอาสูตรนี้ไปลำไป ลองทำดูนะคะ